สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายหน่อยสายลุยมื้อนี้พามากินข้าวเด้อจ้า กับยายติ๋มจ้ะ มื้อนี้มาสองคน มาสองเฒ่า นี่เด้อกับข้าวมื้อนี้
คนหนึ่งได้เมนูหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ได้เมนูหนึ่งค่ะ
ข้อยก็สิไปเมืองภาคอีสาน ข้าวเหนียว ป่นปลาดุก ป่นปลาดุกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ลาบ ลาบ ลาบ
เอาลาบปลาดุกว่ะ
ลาบปลาดุก
กินอันนี้ก็แก้โควิด ตั้งแต่กิน ตั้งแต่ว่ามีโควิดเนี่ย หอมแดงโลละ 100 โลละ 100 ก็ได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย
ขยะใช้นี่
ข้อยย้านโควิด กฐินคืนถิ่น กฐินคืนถิ่น แซ่บแซ่บ อยู่สองคนกินบักแตงหน่วยเดียว คิดเบิ่ง ประหยัดส่ำใด บักถั่วหน่วยหนึ่ง แม่ใหญ่นี่ลาวก็กินไข่หน่วยหนึ่งนี่ นี่ เบิ่งให้เพิ่นพี่น้องเบิ่งแหน่ ไข่หน่วยหนึ่งอีหลี เนี่ย ข้อยได้กินกุ้งตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> โอ้ แบ่งกันเนาะ ไข่แหน่อยู่แบ่งกัน ผู้หนึ่งได้ไข่ ผู้หนึ่งได้กุ้ง บ่ตีกันดอก เนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ย มื้อนี้ได้ซื้อข้าวเหนียวกิน มาข้าวบ่ทัน ฟ้าว กินอยู่บ่นี่ แก้โควิดอยู่บ่
ขมิ้นพี่น้อง กิน
กินแหม แก้โควิดแหม แบบบ่ก็แก้ซ้ำใน กินบักพริกก่อน ผลไม้สุก
ได้ไตปลาค่ะพี่น้อง ไตปลาราดข้าว
นั่งยองๆ กินพร้อมนี่ เห็นห่อข้าวข้อยบ่ จ้ำบัดเนี่ย
โอ้ย ยุงกัด
อ้าว ยุงกัดแล้วบัดนี้ อรู้ตนเนาะ ตั้งแต่โควิดเข้ามาเนี่ย กินหยังก็แซ่บ กฐินคืนถิ่นนี่ แกะเองกินเอง กินก่อนเด้อ เอาจ้ำจ้ำ เอา มีส่ำนี่บ่ ข้อยแกะส่ำนี่บ่ หัวหอม
ก็ไม่คือ
แกะอยู่บ่ พริกกินบ่
กินหลายมันเหม็นปาก
เหม็นก็ซ่างมัน มันป้องกันโควิด
<laughs>
พี่น้อง ตอนนี้ข้อยอยู่กรุงเทพฯ อยู่กรุงเทพฯ อาหารซื้อแต่มื้อเช้า ฮอดยามมื้อแลง อาหารชนิดใดที่ซื้อบ่ฮอดยามมื้อแลง บ่ซื้อ
อยากกินผัดหอยลายพี่น้อง แพงแพง
เอาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ข้อยสิไปแกะหัวหอมให้กิน
ก็เลยบ่กล้าซื้อ ยุคโควิดเนาะ บ่มีเงิน งานก็เฮ็ดแหน่ บ่ได้เฮ็ดแหน่ หม่องเฮ็ดงานก็เป็นศูนย์พักคอย โอ้ ก็บ่แม่น
เจ้าเฮ็ดงานหยังยาย เจ้าเป็นแม่บ้านบ่
เป็นแม่บ้าน
โอ้
เอ้า
หม่องเฮ็ดงานเจ้าเป็นศูนย์พักคอยบ่ยาย
แม่น
เอาผู้ใดย่างมาบ่
ผ่านมาก็ย่างผ่านไป
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เป็นจั่งใด ไคแน่อยู่บ่
ข่อยก็ยังตื่น จ้ะ มันจะหิวข้าว
เอ้า นี่หอมแดงโลละ 85 นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ บ่เห็นดอกข่อยว่า เกือบโลละ 100 พี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้ไปเอาผัวศรีสะเกษอยู่ อยากกินหอมแดงถูก
สิเมื่อยกว่าเก่า สิได้ไปปลูก
หอมแดงมันแพงเนาะ เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย อยู่กรุงเทพฯคือแพง ข้อยอยู่มีนบุรีนี่ ไปซื้อหอมแดงกินแพงแฮงนี่ เป็นหยังคือได้ซื้อกิน มันเป็นนำโควิดนี่ล่ะ เพิ่นว่า อันโควิดให้กินหอมแดงเพิ่นน่ะ กินแล้วห้ามเว้านำกันเด้อ หันหน้าหากันก็บ่ได้ เอ้า เอ้า กินแล้วมีรสชาติอยู่บ่
มันแซ่บ รสชาติแซ่บ
บ่ เออ ไคแน่ คันแซ่บ คันบ่แซ่บสงสัยสิได้บอกเจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บโตไปเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นมีศูนย์พักคอยเนาะ พี่น้องเนาะ
ฉันบ่กล้าเอาหรอก กินข้าวเก่งโพด เลี้ยงบ่ไหว
คันแซ่บก็ผ่าน
เขาให้อันกับข้าวแค่สองเวลาแค่นั้นแหละ มันกินสี่เวลา
โอ้ย เจ้าคือกินหลายแท้ โอ้ นี่อยู่นี่หัวหนึ่ง มา มา สิไปล้างก่อน ไปผ่าน อย. ก่อน
เมียเนี่ยบ่ไหว กินข้าวเก่ง เขาขี้คร้านมาส่ง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้นอน ข้อยได้ยินเสียงโกนขอดๆ อยู่ ข้อยได้ยินเสียงเจ้าโกนอยู่ เอ้า
น้องบอกเขาไปรับตอนไหนบ่
ข้าวเหนียวจักบาทก็มื้อเช้าเจ้าซื้อมา
20 บาท
ได้จักถุง
ก็สี่ถุง
เนี่ย ถุงนี้ผู้ใดกินบ่เบิดตอนนี้ โอ้ สมัยนี้ นี่ข้าวเหนียว 5 บาท ถือว่าหลายเด้นี่พี่น้องเอ้ย อยู่กรุงเทพฯ ลำบากดากดำ สำหรับข่อย ข้อยสิดากดำ ข่อยเย็บผ้าเว้ย กินนี่ก่อน ต้องหั่นเบรก เบรกไปเอาหอมให้แม่ยายติ๋ม
โอ้ น่าเกลียดแฮงเลย
ฮะ
โอ้ น่าเกลียดแฮง ดากดำ ดากเดิม โอ้
ช่างเย็บผ้าผู้ใดดากบ่ดำ
ข้าวสองทัพพีบ่อิ่มเนี่ย
บ่อิ่มบ่ ตายเอาซื่อ
นั่นเห็นบ่ เขาบ่รับข่อยย้อนหยัง มันกินข้าวเก่ง
ยายนี่เรากินข้าวเก่งแฮง สองทัพพีบ่อิ่ม สิมาหาพ่อก็บ่รับ เอาบ่มีข้าวเลี้ยง ข่อย 5 บาทข่อยมันเบิดอยู่ มียายติ๋มเรากินข้าวเบิดสองทัพพีละ มีผู้ใดกล้าเลี้ยงเราเด้อ ไปเอาอีกไป ข่อยหุงไว้หลายอยู่ ฟ้าวกินเด้อ อีแม่ลาวสิด่าว่ากินจั่งใดกินข้าวบ่อิ่ม
สินอนบ่หลับ กินข้าวบ่อิ่ม นอนบ่หลับ ตื่นเช้ามาก็คุมตาดำ นอนบ่หลับ
ฟ้าวกินฟ้าวไปนอน มื้อนี้วันโกน มื้ออื่นวันพระ มาใส่บาตร
แต่ว่าหน้าท้องอย่าไปเบิ่งเด้ มันก็อึ้งลึงคือเก่าหั่นแหละ
ฟ้าวกินมื้อนี้ ฟ้าวกินฟ้าวไปนอน มื้ออื่นวันพระ ตื่นเช้านึ่งข้าว นึ่งข้าวเป่าไฟมาหาใส่บาตร
เออ มันพระ พระไง เขาไปรับดิน
มื้อปล่อยผี
ปล่อยผีต้องนอนตะเว็น มันย้านเด้ ต้องฟ้าวนอน
ย้านหยัง อันนั้นสิไปนอนนา
ขอข้าวกินนำเฮา
อันก็ว่าสิไปนอนนาอยู่
สิมาขอข้าวกินนำเฮา แล้วกินข้าวแซ่บ จอกไตปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง
ไตปลาผู้ใดละเฮ็ด
ยายน้อย
ยายน้อยเฮ็ดบ่
ยายน้อย แซ่บบ่ สายลุย
เป็นตาไปขายบ่
ขายได้อยู่
ขายได้บ่ ขายไปบ่ เจ้าคือบ่ตักไปให้แม่บ้านอยู่ศูนย์กินแหน่ สิได้บอก สิได้โฆษณา จั่งใดมันก็เบิดตัว
ไม่ต้องตักให้อยู่นั่นน่ะ
เออ นั่นล่ะ เอาไปสู่เพิ่นกิน กินแล้วว่าคันแซ่บก็สั่ง ข่อยพรีออเดอร์ ฮู้บ่ ข่อยพรีออเดอร์ ถุงละ 30 บาท เอาพรีออเดอร์ก็คิดเก็บเงินมาก่อนเนาะ เอาเก็บเงินมาก่อน เพราะข่อยสิมีทุนไปซื้อปลาทู ก็พรีออเดอร์เขาก็เก็บเงินก่อนทั้งนั้นแหละ โอ้ย ดูเจ้านี่ เอาแบ่งให้กินน้ำครึ่งหนึ่งอะ
กินไปแล้วคนละโต แบ่งกัน
คันแซ่บข้อยสิเฮ็ดกับข้าวถุงละ ข้อยสิเฮ็ดข้าวปุ้น ข้อยสิเฮ็ดข้าวแกงไตปลาถุงละ 30 บาท ข้อยสิเฮ็ดแกงไตปลาถุงละ 30 บาท ไปซื้อข้าวปุ้นกินเอง ข้อยสิลงทุน ข้อยสิพรีออเดอร์ ผู้ใดให้เงินมาข้อยก็จะไปซื้อปลาทูก่อน
มาแล้วพี่นะ